นี่ อันนี้รู้จักไหมคะ เดี๋ยววันนี้หนูจะลวกกินกับน้ำพริก มีกลิ่นหอมด้วยนะ อันนี้รู้จักไหมคะ นี่เรียกว่าดอกแคป่า ดีต่อสุขภาพนะคะ มีประโยชน์กับร่างกาย และเรื่องสำคัญ หนูเนี่ยไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา เพราะว่าพี่เขาเก็บมาให้ฟรี ที่ลวกเสร็จ แล้วเขาก็จะออกมาอย่างนี้ พอดีคำ นี่ก็คือมะนาวตะกร้านี้ วันนี้เราก็จะไปหาผู้โชคดี ที่มาซื้อมะนาวกัน มะนาวราคา ขวดละ เจ็ดสิบห้าบาท ดีต่อสุขภาพฟันโคตรๆในใจหนูก็คิดว่า เวลานี้ตั้งราคา เจ็ดสิบห้าบาทเนี่ยสำหรับช่วยเรื่องเศรษฐกิจของ ผู้ที่มีฟันมีเขี้ยวทุกคน แต่ว่าหากว่ายังไม่ซื้อกันนะ หนูคิดว่าจะเพิ่มราคาเป็น เพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะเป็น เป็นราคา เอ่อ เท่ากับราคาถอนฟันซี่หนึ่งของหมอฟันนะคะ ดีไหมคะ <laughs> หรือไม่ก็ ราคาเท่ากับ ขูดหินปูนครั้งหนึ่ง ไปคิดกันเอาเองว่ามันจะต้องกี่บาท นี้ถึงจะเหมาะสมกับมูลค่าของมะนาว ขายถูกๆไม่ชอบ ขายถูกๆไม่ซื้อ เราก็ต้องขึ้นราคากันหน่อย นะ นะ ทีนี้คนกรุงเทพ ตอนนี้หากจะซื้อทดลองนะ อันเดียวหนูส่งนะคะ โดยทีมงานของเรา แบงคอก มานาว ไปส่งถึงมือ ท่านที่บ้าน พร้อม อธิบายเสร็จสรรพ ได้ใช้แล้วจะรู้ว่าเจ๋ง หนูก็ไม่มีอะไรคุยมาก เมื่อวาน ก็ ส่งไปที่โคราชแล้วนะคะ โคราช โคราชลูกค้าซื้อได้แล้วนะคะ ไม่มีที่หรือว่าหาไม่เจอก็ ลิงก์มาเลย เดี๋ยวหนูจะบอกให้ว่าร้านค้าอยู่ตรงไหน ใกล้บ้านคุณที่สุด เจ็ดสิบห้าบาท เวลานี้ เจ็ดสิบห้าบาท ที่ยังไม่ซื้อโมโหกันแน่ เพิ่มราคา จำไว้ เท่ากับ ราคากลางของการถอนฟันหนึ่งซี่ของหมอฟัน หรือไม่ก็เท่ากับราคาขูดหินปูน แค่นี้กันนะ เดี๋ยวมีข่าวอะไรจะมาอัปเดตให้ฟังทีหลัง บ๊ายบาย